หุงมาแล้ว
มาสค์ไรเดอร์กาหงมาแล้ว ปีศาจอยู่ไหนเขาจะฆ่ามันพระเอกมาแล้ว
อย่าทำกันแรงอย่าทำกันแรง
<laughs>
มาเลยเด้อออกมาเปลี่ยนชุดก่อนเร็ว มาหายตัวมา
จริง
เบิ่งดิ ภาษาประหลาด
อ้าว
เราฆ่าละ
กลายเป็นนางอัศวิน
เอ้ย
เฮ้ยอากาศ ไป
ไม่มันตายคอยดู
อย่า เห็นสาว เห็นกับบ้าน
ไอ้กินลบภาพที่จะออก
โอเค